เขายังมีการเข้ามาตามส่องหรือติดตามความเคลื่อนไหวในชีวิตของเราหรือไม่ เป็นคนเก่าที่จบกันไปแล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบกันไป ยังไม่ได้ถึงขั้นบอกเลิกกันแบบชัดเจนก็ได้ แต่ขอให้เป็นพลังงานของคนที่ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันแล้ว ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในสถานการณ์ที่ไม่ได้คุยกันเลยจบกันไปหรือเงียบกันไปเนี่ย เขายังมีการเข้ามาส่องหรือสนใจชีวิตเราบ้างไหม อ่ะ มาดูนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ The World นะคะ ใบต่อมาเป็นไพ่หกดาบ ไพ่สามเหรียญนะคะ ขออีก อัศวินดาบ แล้วก็หกถ้วย ว้าว ชัดเจนมาก เขามีการเข้ามาส่องคุณนะคะ ส่องในช่องทางออนไลน์ต่างๆของคุณ บางคนอาจจะมีมากกว่าหนึ่งช่องทาง ก็คือเขาเก็บหมดทุกช่องเลย การมาส่องของเขาอ่ะมันมีได้หลายสาเหตุนะคะ มีทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันมีประเด็นปัญหากันที่มันจบกันไปไม่ดีนะคะ มีเรื่องที่มันคาราคาซังที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมาเคลียร์ใจกับประเด็นนั้น กับบางกรณีนะคะ มันมีในเรื่องของอะไรบางอย่างที่มันยังต้องเกี่ยวข้องกันนะ อาจจะมีในเรื่องของการงานการเงิน หรือธุรกรรมบางอย่างอะ ที่มันยังจะต้องทำร่วมกันอะ มันก็เลยทำให้เขาอะต้องมาส่องนะ และอีกหนึ่งประเด็นนะคะ การที่เขามาส่องคุณอะ ก็เป็นเพราะว่าเขาคิดถึง มีพลังงานของคนเก่าที่คิดถึง และอยากที่จะกลับมาขอโอกาสคืนดีกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นกับคำถามแรกเลยนะ ที่เราอยากจะทราบว่าเขามีการมาส่องหรือยังติดตามเราหรือไม่ ยังติดตามหรือยังสนใจชีวิตเราไหม แน่นอนนะคะ เขาส่องนะคะ ส่องด้วยความคิดถึง ส่องด้วยความสนใจ ส่องด้วยความอยากรู้อยากเห็น แล้วก็เป็นการส่องเพื่อจะหาจังหวะและโอกาสในการที่จะติดต่อกลับมาเพื่อจะปรับความเข้าใจกับคุณนั่นเองนะคะหรือบางกรณีก็อย่างที่บอกแหละ มันมีเรื่องค้างคากันน่ะ ที่มันต้องเคลียร์กันน่ะ มันยังสะสางกันไม่ขาดน่ะ นะ มีประเด็นอะไรคาราคาซังเรื่องการเงินหรือเปล่า เรื่องงานหรือเปล่านะคะ ก็ต้องไปดู อ่ะ ขอดูซิว่าแล้วท้ายที่สุดแล้วอ่ะ เขาจะติดต่อกลับมาใช่หรือไม่ มันมีเรื่องที่มันยังคาราคาซังกันอยู่นะ นัชชาว่ายังไงก็มีการติดต่อกลับมาแน่นอนนะคะ คือมองว่ามันมีเรื่องที่ต้องกลับมาเคลียร์ เออ มันยังปลดล็อกกันไม่ได้ มันยังตัดขาดกันไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาไม่ได้มีเรื่องมาเคลียร์ มันก็เหมือนกับว่าคุณกับเขาอะทั้งคู่อะก็ยังคิดถึงกันอยู่ ยังใจตรงกัน ยังรักกัน ยังอยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกัน หรืออีกประเด็นหนึ่งก็คือมันมีในเรื่องของบุญกรรมสัมพันธ์กัน นะคะ มีความเป็นคู่กันอยู่ มันยังตัดกันไม่ขาด เขาจะติดต่อกลับมา โดยเขาอ่ะอาจจะเหมือนทักทักกลับมาแบบไม่ไม่เชิงว่าง้อนะ เหมือนไพ่เด็กไม้เท้าเอออาจจะทักทายเรื่องทั่วไปสัพเพเหระนะคะ ช่วงที่ไม่มีคุณอ่ะเขาก็รู้สึกเสียใจนะคะ บางคนถ้าเขาทำผิดต่อคุณเขาก็รู้สึกเหมือน มีความสำนึกผิดน่ะนะ เออมาละไพ่สองมาอีกแล้วนะคะ อยากจะมาง้อแล้วเขาก็มีความมั่นใจด้วยนะว่าถ้าเขาทักมาด้วยเสน่ห์อันร้ายกาจของเขาอ่ะคุณจะใจอ่อนไพ่ใบนี้มาอีกแล้วสามเหรียญตัดกันไม่ขาดหรอกคนคนนี้เขาหาจังหวะที่จะทักมานะคะทักมาด้วยความรู้สึกผิดก็อยากจะมาขอโทษหรือบางคนก็ทักมาด้วยความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนไม่มีคุณแล้วอ่ะอยู่ไม่ได้นะคะอาจจะแบบเลิกกับคุณไปแล้วน่าจะไปเจออะไรที่แย่ๆมานะอย่างเช่นบางคนคือเขาจบกับคุณไปอ่ะไปลองคบกับคนอื่นๆแล้วความสัมพันธ์มันไม่ได้ดีอย่างที่คิดก็เลยย้อนกลับมานึกถึงคุณนะคะน่าชาเห็นว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกให้คุณแหละยังมีความรักยังมีไพ่สองถ้วยอยู่นะแล้วก็ไพ่สามเหรียญจะมีการติดต่อกลับมาเพื่อ เคลียร์ใจสะสางปัญหานะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะโดยรวมก็จะประมาณนี้อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะขอบคุณค่ะ